อ่ามีหน้าอาจารย์ด้วยเว้ย
อาจารย์ อาจารย์ทำหน้ารอ อาจารย์อาจารย์พูดอะไรแบบว่าอยู่ในโซเชียลหมดเลยนะคะ
เออ
แบบว่านักเรียนก็
อันนี้วันนี้เรากำลังจะมาพูดเรื่องสัญญาณลูกนะครับอ่าสัญญาณแม่ห้าสิบจุดจำได้ยังวงวิรัต
จำได้ห้าสิบ
อ่ะ จำได้ยัง ไม่ได้นะตกนะรายงานเริ่มทำนะนวดไทยอ่ะเหลือเวลาสองเดือนเอง จะสอบจบแล้ว ใครไม่มีรายงานไม่จบปีนี้ละครับ จบปีหน้า อืมรีบทำนะ
รายงาน ห้าสิบเคสเหรอ
ห้าสิบเคสอ่ะราชสำนักยิบ มีคนก็ส่งแล้วเนี่ย เออเออ
มีคนส่งมาด้วยเหรอ
เออ
ขอดูหน่อยสิ
เออขอดูหน่อยไม่เกี่ยวกัน
เคสที่เก็บชาวบ้านธรรมดา
ได้หมด
อ๋อได้หมดเลย
บ้านพี่น้องเออ
เพียงแต่ซักประวัติให้ละเอียด
จากประวัติบันทึกทำเป็นเล่มมา
อ๋อ
คุณไม่ทำมาตายไม่ทันนะเนี่ยเหลือแค่สองเดือนเองเนี่ยนี่กุตุลาแล้วใช่ไหมตุลาแล้วใช่ไหมเดือนกว่าๆเอง
โอ้ย
เดือนกว่า
แล้วต้อง present หนึ่งเคส
ก็ไปเปิดบูธตลาดนัดเลยอย่างนี้
<laughs> บันทึกไม่ทันอีกก็ต้องนี่วิธีบันทึกเนี่ยบางทีเราถามไปจดไปมันช้าควรบันทึกเทปเสียง
อ๋อใช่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 ไปแกะเอา
แล้วเราเข้าไปแกะ ไม่งั้นมันจะไม่ทัน เข้าไปแกะเทปคุณซักประวัติอะไรไปคุณจะจดไม่ทัน
อ๋อขอบันทึกเทปเอา
เข้าใจป่ะขอบันทึกเทปแล้วก็เอาไปแกะอีกทีนึงชื่ออะไรแต่คุณต้องมี ลำดับในการบันทึกถูกไหม ยังไงเราเวทอ่ะ จะจบปีนี้ไหม จบปีนี้นะสามสิบเคสเร็วด่วน
นอน
จะเร่งนี้แล้ว
เออ
อ่านี้อาจารย์พูดถึงสัญญาณลูกข้อเท้านะครับ อันนี้คงไม่ต้องสอนเนาะให้มีว่าคือกดแล้วสามารถแตกลูกสัญญาณแม่หนึ่งลูกสองได้นะครับ คุณก็กด กดออกแรงไปทางด้านใน เพื่อส่งความร้อนหรือไปทางด้านในเน้นมากขึ้นหรือกดแล้วเฉียงออกมาด้านนอกออกแรงกดนี่แหละแต่ตอนท้ายเนี่ยเราบังคับ บังคับนิ้ว เพื่อส่งทิศทางแรง นั้นก็ออกไปได้ซ้ายขวานะครับอันนี้เป็น จริงๆอันนี้ก็อยู่ในหนังสือนวดราชสำนักของมหิดลนั่นแหละนะครับ ต่อไปสัญญาณแม่หนึ่งลูกสอง อันนี้เป็นลูกสองก็ได้ก็คือจุดสัญญาณสี่หลัง นะครับจำได้ไหมสี่หลังอยู่ตรงไหน สี่หลังอยู่ตรงที่เรามีแลนด์มาร์คว่า ซี เจ็ด กับ
ซีเจ็ดกับที
ซี เจ็ด กับ ที หนึ่ง ถ้าด้านอันนี้ด้านขวานะครับอันนี้เป็นสัญญาณแม่ นะครับดูสัญญาณแม่นะครับสัญญาณสามารถแตกเป็นลูกสองได้ ตอนนั้นแจกแต่ตอนแตกไปสามให้แต่นี้ในนี้จะแตกเป็นสองก็คือสัญญาณ อันนี้คือสัญญาณแม่คือกดใช่ไหมกดตรงๆใช่ไหมครับ จำได้ไหมรีวิวนะ ทีนี้พอเราบังคับทิศทางแรงนิ้วโป้เฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศา ใช่ไหมทีนี้ตอนแรกคุณกดอย่างนี้คุณก็เบี่ยงนิ้วเพื่อบังคับทิศทางแรงตัวนี้จะส่งไปด้านหน้าถูกไหมครับ นะอันนี้ก็จะไปเน้นแก้อะไรครับหายใจขัด ใช่ไหมหอบหืด ที่ส่งแรงไปทางหน้าอกนะเนี่ยตัวเนี้ยสัญญาณลูก จริงๆตัวเขาว่าสามารถ มีสรรพคุณได้หลายอย่างถูกไหม ส่ง
ขึ้นหัวได้ไหมคะอาจารย์
ขึ้นหัวเราจะใช้สัญญาณห้า อันนี้สัญญาณสี่นะ ไปออก
การหายใจระบบหายใจ
ออกหน้าอกการหายใจหายใจขัดหอบหืดอันนี้เฉียงขึ้นบนพอเฉียงขึ้นล่างตัวนี้ก็จะเน้นไปที่สะบัก
สะบัก
ไปที่สะบักแล้วไปออกไปแขนด้านนอก
แขน
ใช่ไหมครับ นี่
สี่สิบห้าองศาด้านล่างเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
สี่ห้าองศาด้านล่างลูก อันนี้สี่ห้าองศาด้านบนถูกไหม
ค่ะ
สี่ห้าองศาด้านล่างตัวนี้ แล้วก็โอเค อันนี้ก็คือสัญญาณสี่หลังเป็นไงครับ ลูกแม่หนึ่งลูก
แม่หนึ่งลูกสอง
อือฮึ
อาจารย์ห้าพวกนี้เรากดตอนนอนได้ไหมคะ
ได้ครับตอนนอนก็ได้ครับ ถ้านอนก็ได้ครับแต่ให้เรารู้ตำแหน่งองศาว่าเราจะเบี่ยงไปตรงไหน เพราะอาการคนเราเนี่ยบางทีอย่างสัญญาณสี่เนี่ยจะควบคุมระบบเกี่ยวกับ การหายใจด้วยนะครับหอบหืดหายใจขัดอะไรเงี้ยเราก็สามารถบังคับทิศทางแรงไปเสริมนะครับ คือทฤษฎีพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ สร้างขึ้นแล้วก็ใช้กันมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพวกเราไปเนี่ยเวลาเจอเคสเนี่ยเราก็จะได้มี อาวุธถูกไหม มีอาวุธเฮ้ยไปเจอทำไมฉันแก้ไม่ได้เอ๊ะทำไมลองทีนี้ตามทฤษฎีมาดูสิ คือต้องพิสูจน์กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสัญญาณ อันนี้สัญญาณอะไรครับ แม่หนึ่งลูกสาม <coughs> เดิมเรากดอยู่จุดเดียวถูกไหมไหปลาร้าสัญญาณสี่อะไรครับไหล่ใช่ไหม
สี่
จำได้ไหมสัญญาณสี่ไหล่กดตรงไหปลาร้าสองสามอยู่ตรงนี้อันนี้สี่ไหล่ตรงเลาะตรงร่องบุ๋มไหปลาร้าเลยเห็นไหมครับเดิมเรากดตรงนี้ อันนี้เห็นไหมเรากดเข้าไปตรงๆแต่นี้สามารถแตกลูกสัญญาณได้สาม นะครับก็คือกด แล้วบังคับทิศทางแรงไปด้านหลัง มันก็จะแก้ปวดเกี่ยวสะบักได้ นะครับเนี่ย กดแล้วคุณบังคับพอกดไปปั๊บตรงๆคุณบังคับทิศทางแรงตอนท้าย แต่คุมให้ดีนะจุดนี้เป็นจุดอันตรายเนื่องจากมีอะไรครับ
เส้นประสาท
เส้นประสาทเส้นเลือด brachial plexus แต่ไม่จำเป็นต้องกดแรงนะเพราะว่าคนหลายคนกดแรงแล้วคนไข้ weak เลย
ไม่ต้องแรงไม่ต้องนานมากใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ต้องคุมให้ดีแล้วค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆลงถามความรู้สึกด้วยนะเพราะถ้าคุณต้องเกตสังเกตความรู้สึกว่ากดแล้วเนี่ยเอ้ยคนไข้มีชาไหม บางคนชาออกไปนุงไปนิ้วเนี่ยแสดงว่าเป็นไง
โดนเส้นประสาท
คุณไปโดนเส้นประสาทเขา
อาจารย์คะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นก้อนเลยล่ะ ตรงนั้นนะที่กด
ตรงนี้ต้องระวังตรงนี้เป็นก้อนตรงนี้กล้ามเนื้อน้อย ตรงนี้จะเป็นเรื่องของต่อมน้ำเหลือง งั้นถ้าเป็นก้อนเป็นอะไรอาจจะเป็นพวกมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนื้องอก ต้องระวังนะที่คอมีต่อมน้ำเหลืองเยอะถูกไหมตรงนี้นะ muscle มันไม่น้อยมากมันมีผนัง แล้วก็ถึงเส้นประสาทเลยเป็น brachial plexus injury brachial plexus ซึ่งเส้นประสาทที่มาจากคอ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที หนึ่ง เนี่ยจะรวมเป็น brachial plexus แล้วลงไปเลี้ยงแขนทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดด้วยความรุนแรง ไม่เหมาะสมเมื่อไหร่ คนไข้ชาไปปลายมือ นะครับหรือบางคนชอบจกเลยครับงัด อันนี้อันตรายนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีบางคนเขาไปหาหมองัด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 มาเขาก็ชามันก็ชา
ถูกไหม เออ ใช่อันนั้นคือสิ่งที่อาจารย์ห้ามเด็ดขาด ถ้าเป็น
แล้วเราก็ไม่รู้จะแก้ไงทีนี้ก็แบบเน้นประคบประคบช่วยอ่ะ
ถูกต้องต้องพยายามอย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่เน้นประคบช่วยเอา
ถ้าไปเจอสมมติว่าเขาถูกทำร้ายเส้นประสาทอันที่หนึ่งอธิบายเขาเข้าใจหรือถ้าเขาไปหาหมอหมอจะให้ยาต้านการอักเสบเพนิซิลลินหรือสเตียรอยด์ ช่วยหรือยาต้านอักเสบแต่หลักการก็คือต้องให้พัก แล้วเราถ้าเราจะนวดคือนวดส่วนอื่น
ก็คือช่วยประคบแล้วก็ถามว่าน้ำมันรัว
นวดส่วนแขนประคบโอเคถูกต้องเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงส่วนนี้ให้เส้นประสาทมันซ่อมแซม นั้นถึงที่บอกว่านี่ตำแหน่งที่จันบอก position เนี่ยมันไม่ได้มองแค่มิติกว้างกับยาวนะ กว้างยาวตรงนี้แต่คุณต้องมองลึกลงไปถูกไหมอย่างจุดเนี้ยเอ๊ะมันมีอะไรข้างล่าง เส้นประสาทเส้นเลือดกลุ่ม brachial plexus นั้นตำแหน่งที่ถูกต้องคือความลึกคุณจะกดแค่ไหน ดูอย่างไร ก็คือหนึ่ง ดูการตอบสนองคนไข้ ต้องถามคนไข้ว่ากดแล้วมีชาอะไรบอกนะคะ
ๆใช่แล้วบางคนเขาบอกว่าเขาไปแบบเหมือนไปกดแบบงัดใต้รักแร้แล้วมันชาเงี้ยเขาก็งัดใหญ่เหมือนแบบว่ามันโดนแล้วอะไรแบบ
อืม จ้าจ้า ใช่ เขาเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าไอ้นะโดนเส้นแล้วโดนเส้นแล้วกลายเป็นว่าเส้นประสาทได้รับบาดเจ็บ เส้นสายเนี่ยเส้นประสาทเราเหมือนเส้นสายไฟฟ้าเนี่ย
มันช็อตไปถึงปลายมือเลยค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะก็เส้นประสาทมันไปไง มันช็อตเลยอ่ะ แล้วคนคนหมอโบราณหรือหมอบางคนหลายคนบางทีไม่เข้าใจก็เข้าใจผิดว่าถูกถูกเส้นถูกไหมจะเรียกว่าถูกแล้วถูกแล้ว กลายเป็นว่าถ้า over ไปปั๊บเส้นประสาทบาดเจ็บคนไข้ก็ไปไง weak เลยอ่อนแรง หรือบางคนก็ชาไปเลย
แล้วบางคนเขาก็คิดว่าอ๋อมันเบาไงมันเบาขึ้นก็แบบความเบา
ไม่ใช่ ความรู้สึกจำไว้ว่าสิ่งที่คนไข้ตอบสนองเราถ้าชา
มันไม่ใช่ไง
ถ้าเป็นไฟฟ้าวิ่งแสดงว่าโดนเส้นประสาท เราต้องแยกนะหารูเราต้องแยก ไม่ใช่เหมือนหมอบนหมอทั่วไปก็เส้นเส้นอะไรก็เส้น เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ไม่รู้รวมไปหมด โน่แต่ต่อไปนี้เราเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์เราเรียนประยุกต์เราเรียนกายวิภาคนั้นเราต้องรู้อันตรายด้วยไม่ใช่จะกดแต่ใช้แต่แรง คนเรียนร้อยห้าสิบชั่วโมงเขาไม่ได้เรียนละเอียดอย่างนี้ถูกไหมเขาก็กดไป ตามที่ครูบอกการที่หลักสูตรบอกแต่ไม่ได้เรียนมิติที่สาม นั้นตอนนั้นอาจารย์ก็ใช้บอกลูกศิษย์เนี่ยคุณต้องรู้มิติที่สามคุณจะเป็นต้องเป็นหมอสามมิติ <laughs> ถูกไหม position ตำแหน่งเนี้ยคุณกดแล้วข้างล่างมันคืออะไรล่ะ คุณต้องตอบให้ได้แล้วคนไข้ response อย่างนี้ตอบสนองอย่างเงี้ยมันคืออะไร ถ้าคุณกดถูกปล่อยมันก็จะร้อนโดนเลือดเส้นเลือดอันนี้เราต้องการ มันจะมีเส้นเลือดใหญ่ ลงไปเลี้ยงนะครับลงแขนลงไหล่เนี่ยมันก็จะร้อนไปที่ไหล่ แต่ถ้าคุณกดลึกไปจริงๆมันอยู่ติดกันมากนะ เส้นประสาทเส้นเลือดมันมาด้วยกันเลย
แต่บางคนเขาก็ชอบแรงๆนะแบบเขาเคยนวดเขียวจนเคยแล้วมาให้เรานวดบอกโหนวดแทบไม่ได้อะนวดหนักขนาดเนี้ย
บอกไม่ได้บอกต้องระวังเพราะถ้าบาดเจ็บขึ้นมาเราต้องรับชอบถูกไหม
แล้วคือแบบเขาด้วยความเคยชินอ่ะเขาก็จะแบบให้แรงอีกแรงอีกแล้วก็บอกแค่นี้มันพอแล้ว
ถูกต้อง จ้าเออเพราะฉะนั้นสัญญาณไหล่เนี่ยก็แบ่งเป็นสามทิศทางนะครับ เป็นสามทิศทาง ก็มันส่งแรงไปทิศทางไหน อ่าทิศทางก อันนี้ทิศทางปกตินะครับอันนี้เป็นจุดขอนี่เป็นทิศทางปกติ คอก็เห็นไหมบังคับกดแล้วออกแรงไปทางด้านหลังออกสะบักใช่ไหม มันก็หลบออกไปทางหลังด้านหลังสะบักแต่ตัวนี้เป็นไงครับออกแรงมาทางด้านหน้าก็แก้เกี่ยวกับหอบหืดหายใจขัดได้อีก คุณจำสรรพคุณสัญญาณของแต่ละสัญญาณได้ไหม ตรงนี้ต้องท่องนะ เพราะถ้าเรารู้ว่า แต่ละจุดเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรเราก็จะเข้าใจ แล้วบางทีเราเอ๊ะมันแก้หอบหืดได้ยังไงวะ นี่ไง มี มีสัญญาณลูกที่ส่งไปเน้นอีกเห็นไหมครับ อ่าอันนี้กดลงใช่ไหมครับกดกดตรงๆก่อนแล้วบังคับตอนท้าย ส่วนตัวนี้ก็อะไรครับบังคับออกทางไหล่ใช่ไหมครับนี่ เห็นไหม ตัวเนี้ยลงมานี่แล้วก็บังคับออกมานี่เห็นไหมหลังเนี่ย หนึ่งบังคับไปด้านหลังสองบังคับมาด้านหน้าสามบังคับออกไหล่เลย เพราะตามจริงแล้วมันคือสัญญาณไหล่ อันนี้ก็ทำให้เกิดความชัดเจนไปที่ไหล่มากขึ้น แต่สำคัญนะอันตรายนะครับจุดตรงนี้อันตรายควบคุมน้ำหนักเวลาให้ดีนะครับ สัญญาณลูกที่เกิดจากการกดนวดในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่จุดสัญญาณแม่ผู้บำบัดต้องยกมือเปลี่ยนตำแหน่งที่จะกดนวด นะครับ เกิดถ้ามันไม่ใช่เนี่ยบางทีเราต้องอันนั้นเป็นอีกคนละอย่างแต่ถ้าเป็นสัญญาณแม่เนี่ยเราก็แค่มา มีสัญญาณแม่เสร็จแล้วเราก็พลิกนิ้วพลิกนิ้วพลิกนิ้ว คือยึดที่จุดเดิมก่อนใช่ไหมครับ ยึดที่จุดเดิมก่อน แล้วก็ส่งทิศทางแรงไป อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งสัญญาณแม่หนึ่งจุดสัญญาณลูกหนึ่งจุดคือสัญญาณท้องที่ห้า สัญญาณท้องมีห้าใช่ไหม จำได้ไหม
สัญญาณท้องห้าจุด
เออ สัญญาณท้องอันนี้จุดสีขาวนะครับเป็นสัญญาณลูก เดิมสัญญาณท้องเนี่ยจะอยู่สัญญาณห้าจะอยู่เหนือสะดือประมาณสองนิ้ว ก็เป็นจุดกำเนิดของเส้นสุมนาใช่ไหมถ้าตามทฤษฎีเส้นประธานสิทธิ์อันนี้ก็ต่ำลงมาหนึ่งนิ้วจริงๆจุดนี้เป็นจุดอัมพาตนั่นเอง นั้นการกดตรงจุดนี้ต้องระวังนะครับเนื่องจากที่อาจารย์บอกว่าการกดท้องจะต้องเช็คก่อนว่า ชีพจรเขาเราวางเบาๆแล้วชีพจรเต้นไหมเช็คดูว่าไอ้เส้นเลือดตรงนี้มันโป่งพองหรือไม่ใช่ไหม คนที่มีประวัติความดันสูงมากๆเหมือนน้ำมันไหลมามากๆมันก็ทำให้เส้นเลือดโป่งบางออก ถ้าเราเช็คแล้วมีปัญหาตรงนี้ อย่าไปกดโอกาสเส้นเลือดแตกได้ แต่ถ้าเราเช็คผ่านแต่ก็มีจุดเพราะจริงนี้มันก็เป็นเส้นเลือดที่แตกออกมาไปที่ขาที่ท้องซ้ายขวา เพราะฉะนั้นสัญญาณลูกหนึ่งจุดอันนี้ก็เสริม ทำให้เกิดความเด่นชัดมากขึ้น เพราะตุดสัญญาณท้องเนี่ยสัญญาณห้าเนี่ยกระจายความร้อนไปทั่วท้องถูกไหม ใช่ไหม กระจายความร้อนไปทั่วท้องเลย แล้วในท้องมีอะไรครับ มีลำไส้
ใช่
ใช่ไหมตรงรอบสะดือเนี่ยปีลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กก็ต้องมีเลือดไปเลี้ยง เพราะฉะนั้นมันก็
ซ้ำใช่ แต่มันเว้น
การนวดท้องก็คือส่งเลือดไปเลี้ยงในลำไส้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ยังส่งเลือดมาเลี้ยงที่ขาได้ด้วย
เป็น
คุณต้องนึกถึงอนาโตมีนะมีเส้นเลือดที่แตกออกมานะ ออกมาซ้ายขวาเขาเรียกเขาเรียก iliac artery common อ่า iliac artery นะครับ
อาจารย์คะ กรณีที่ว่าแบบที่ผ่าตัดท้องอ่ะใช่ไหมคะใส่ใส่เหมือนกับที่ว่าใส่เหมือนเป็นหลอดเป็นอะไรเส้นเลือด
ค่ะ
เราจะไม่นวดตรงบริเวณท้องแต่เรานวดตรงขาที่ นี่พวกขาแขนนี่ได้
ใส่ใส่ใส่อะไรดิ
คือเหมือนกับเป็นพองอ่ะถุงอะไร
ถุงลมโป่งพองเหรอ
ค่ะในเนี้ยค่ะแล้วมีการผ่าตัด
อ๋อผ่าตัดเส้นเลือดตรงนั้นเลย
อ่าใช่
จริงๆคุณหลีกเลี่ยงเลย
คือหมายถึงว่า
ห้ามเปิดประตูลม
เปิดประตูลมแขนขาไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
แขนน่ะพอได้แต่ขาไม่ได้
ขาไม่ได้เลย
ขามันใกล้มาก
แต่ก็คือเฉพาะข้างล่างนี้ได้ใช่ไหมคะใต้เข่าลงไปนี้ได้กดได้
ได้ แต่ตรงตรงขาหนีบห้ามเลยที่ท้องห้ามเพราะอะไรรู้ไหมคุณสังเกต
อ่าอ่าอันนี้ พยายาม
สมมติท่อน้ำเนี่ย น้ำมันไหลถูกไหม ถ้าคุณไปเหยียบสายมันเกิดอะไรขึ้น
แรงดันแรงดัน
ถูกไหมแรงดันมันจะพยายามจะดันออกแต่มันก็ไปไม่ได้เมื่อมันไปทางตรงไม่ได้ตามสายไม่ได้มันก็ดันออกข้างถูกไหม
เส้นเส้นเลือดฝอย
นี่ถ้าเส้นเลือดคุณมีปัญหาอยู่ มันโอกาสที่จะนะ คือปกติแผนปัจจุบันเขาห้ามกดเส้นเลือดเลยนะ แต่แผนไทยนี่เรากดเป็นว่าเล่น มันก็เลยเกิดปัญหามันเหมือนกันคอนทราสต์หรือเกิดการ ต่อต้านกันเหมือนกันว่า ว่าอย่างไรเพราะว่าเรากลัวเรื่องแผนปัจจุบันเขาจะกลัวเรื่องว่ามันมีลิ่มเลือด มีลมที่อยู่ในเลือดเราถ้าเรากดเนี่ยเลือดไอ้พวกนี้มันจะวิ่งเร็วไปอุดตันปอดอย่างคนไข้ที่โดนนวดพัทยาแล้วตาย เขาไปเตะบอลมาใช่ไหม ก็เขียวช้ำ มันก็มีเลือดเป็นเกล็ดอยู่ในเส้นเลือดเขา ในหลอดเลือดดำ เสร็จแล้วพอเราไปนวดเท้าเท่านั้นแหละ มันกระตุ้นฟูดมันก็ลอยกลับมา
เข้า
อ่าลอยกลับมาผ่านท้องแล้วก็เข้าปอด
เข้า
เข้าหัวใจก่อนเข้าหัวใจก่อนหัวใจเสร็จแล้วมันก็ ยิงไปที่ปอดนี่ก็ไปติดที่ขั้วปอด คนไข้ก็หายใจไม่ได้ทันทีเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
ตายเลยเห็นไหม นี่คือสิ่งที่แผนปัจจุบันเขามอง แต่แผนไทยเรากดเป็นว่าเล่น กดทุกจุดกดทุกเส้นสัญญาณเนี่ยเส้นเลือดเถื่อทั้งนั้น
อันนี้แบบแผนไทยที่ทำแล้วเสียชีวิตใช่ไหมแล้วแผนปัจจุบันที่ทำแล้วเสียชีวิตไม่เอามาพูด
ก็มีก็ไม่ใช่ไม่พูดเราก็ต้องระวัง อันนี้หมายถึงว่ามันเกิดขึ้นขึ้นมาเราก็ต้องระวัง
คือมันจะบอกจะบอกว่ามันเป็นไปได้หมดแหละ
อืม
ร้อยเคสเป็นเคสมันก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดกับเราล่ะ
ถ้าเอามาพูดอ่ะมันก็ได้แต่แผนปัจจุบันทำเสียชีวิตเยอะแยะไม่เห็นมาพูดเลย
มันพูดตรงนั้นมันก็พูดได้หมายความว่าเราเราก็อย่าให้เกิดปัญหาเขาก็โทษเรา ถูกไหมแล้วเราก็ต้องมีสกรีนอันไหนที่มันเสี่ยงเราจะทำมา เราเที่ยงวิธีอื่นได้ ยิ่งตอนนี้เขาห้ามเลยว่าการจะนวดคุณจะต้องสกรีน สิบสามอย่าง มีไข้ไหมอะไรไหมมีแผลมีอะไรไหมรอยคือเป็นการปกป้องเราด้วย เพราะถ้าเป็นญาติเราล่ะ อ่ะคุณจะรู้เหตุผลไหมล่ะเป็นญาติเราแล้วไปถูกนวดแล้วตายเนี่ย อ่าเขาก็ต้องโกรธแค้น ชีวิตใครใครก็รักเพราะฉะนั้นเราเป็นหมอเราก็ต้องเซฟอันไหนมันเสี่ยงเราก็อย่าทำ มันเกิดไม่เกิดเราไม่รู้หรอกถ้ามันเสี่ยง คุณทำดีร้อยคนคุณเสียหนึ่งคนก็ไปเหมือนกัน
จบข่าว
ใช่ไหมมันก็
เปลี่ยนอาชีพ
ทุกคนเออ
ค่ะ
แต่ของหมอเดี๋ยวนี้เขาเวลาเขาผ่าตรงผ่าตัดเนี่ยเขาให้คุณเซ็นหมด
ต้องเซ็น
เซ็นรับรอง
เป็น
เซ็นยอมรับ
ถ้าเราไปนวดเราต้องเซ็นรับรองอาจารย์
ห้ามเอาผิดเขา
อ่าถ้าเขาทำผิดพลาดเพราะมันมันมีโอกาสเขาเรียกมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ห้ามเอาผิดเขา
มันไม่มีอะไรที่ได้ร้อยหรอกงั้นการนวดของเราก็มีความเสี่ยงอยู่ถูกไหม
เราก็ต้องให้เซ็นเหมือนกัน
เออหน่อยคุณก็ให้เซ็นไป
คนไข้ตกใจตาย
ถ้านวดรักษาต้องเซ็น
<laughs> อีกหน่อยอีกหน่อยเซ็นยอมรับสภาพ <laughs> อย่างตอนเนี้ย เออมีคน
คนไข้คนไข้ตกใจตายเลย
บางคนก็ตอกเส้นเนี่ยก็เอากระดาษให้เซ็นเลย
อ้าวจริงเหรออาจารย์มีมีแล้วใช่ไหมคะ
จริง นี่แต่จริงๆแล้วถามว่ากฎหมายมันมีหลายกฎหมาย
เรา
กฎหมายบางอย่างเนี่ยเมื่อถ้าคุณยิ่งไม่ปีเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะประกอบวิชาชีพคุณก็ผิดอยู่แล้ว ถูกไหม
ผิดในตัวอยู่แล้ว
ผิดในตัวอยู่แล้วด้วย แต่ถ้าคุณทำเขาเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย
ถึงจะถึงจะเซ็นถึงจะเซ็นไม่เกี่ยว
ผิดกฎหมายอาญาอีกถึงจะเซ็นก็ไม่เกี่ยว ใช่ไหม ถึงจะเซ็นก็ไม่เกี่ยว
เซ็นก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะอาจารย์ยังไม่พ้นผิด
เซ็น <coughs> ไม่พ้นหรอกครับ
ซิเรล่า
อ๋อ
เพราะคุณไปประกอบวิชาชีพถูกต้องไหมอ่ะ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็นหมอมีใบประกอบวิชาชีพอย่างอาจารย์ที่ว่ามีโครงการจะส่งไปเนี่ย พวกเรามีคนต้องต้องจบแล้ว
มีการอบรมมีการฝึกมีการสอบผ่าน
เออมีการเทรนมีการฝึกมีการพัฒนามีการอบรม
มีการเทรน ผ่าน ขั้นพื้นฐาน
เออให้ต่อเนื่อง แล้วถ้าเราสงสัยสมมติเราไปเนี่ยสงสัยว่าเคสเนี่ยมันหนูไม่มั่นใจหนูก็มีที่ปรึกษาถูกไหมคะเราก็มีที่ศูนย์มีครูบาอาจารย์คอยปรึกษาให้
อาจารย์แล้วเคสที่แบบว่าเอ่อไปฝึกอบรมมาจาก ออนไลน์ใช่ไหมทางออนไลน์อ่ะ
อืม
แล้วสมมติแพทย์แผนไทยไง
อืม
อาจารย์เป็นแพทย์แผนไทยแล้วอาจารย์สอนออนไลน์
อ๋อความรัก
จ้า
เป็นลูลี่
แก้แก้โรคเข่าอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วอาจารย์อ่าหนูได้รับใบ
อืม
ใบทางออนไลน์ใบจบออนไลน์อ่ะ ร้อยห้าสิบชั่วโมงสมมติ ร้อยห้าสิบชั่วโมง
ร้อยห้าสิบชั่วโมงยังไปรักษาไม่ได้
ค่ะคือหมายถึงว่าหนูเนี่ยเอาไปติดที่นวดไทยได้ไหม ใบประกาศเนี่ย
ใบประกาศร้อยห้าสิบมันติดได้แต่หมายก็
ไม่ใบประกาศเหมือนอ่ะแปดสิบชั่วโมงก็ได้ของโรคเข่าเนี่ยที่อาจารย์สอนเรื่องเข่า
อ๋อ
หนูสามารถเอาไปแปะที่ร้านนวดได้ไหม
แปะได้แต่มันต้องดูว่า
แปะได้หมด ใครจะไปแปะได้หมด
แต่เราประกาศไม่ได้ว่าเราเป็นคนแก้อาการใช่ไหม่
ใช ใบประกาศมันก็บอกว่า
ว่าเหมือนว่าเราเรียนมานะ
ได้หมดอะแต่ว่า
เราเรียนนานแต่มัน
แต่เราไม่สามารถพูดได้ว่าเราแก้อาการนี้ได้นะ
อ่า
ไม่ได้จนจนกว่าหนูจะสอบได้ใบประกอบวิชาชีพ
อ่าชื่อแม่
ค่ะ
สุดท้ายพอพัฒนามันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้อยู่
นวดไทยหรือเวชกรรมมาเชิญครับ แล้วเรารู้กฎหมายที่เราเรียนกฎหมายก็เพื่อตรงเนี้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เขาเน้นกฎหมายเพื่อเราไม่ให้เราทำผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจหรือเรา มีปัญหาว่าคนไข้เราไม่เข้าใจเราก็ต้องมีที่ปรึกษาถูกไหม
ไม่แล้วแต่มันแต่มันมันจะแบบว่าเข้าข่ายที่ว่าเราโฆษณาไหม
เข้าข่าย
เข้าข่ายไหมคะอาจารย์เหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นแพทย์แผนไทยอ่ะไม่เข้าข่ายใช่ไหมคะ
ไม่หรอกเราไม่ได้
แต่เขาแค่เอาไปปิดว่าเขาได้เรียน
เขาปิดเฉยๆไม่เป็นไรแต่
อ๋อ
เราปิดในร้านไม่เป็นไรถ้าเราไปปิดข้างนอกเหมือนจะโปรโมทอะไรเงี้ยโอเค
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้การโฆษณาจะต้องขออนุญาตด้วยนะครับค่อนข้างถูกควบคุมมากเลย
ใช่
นะครับ ต้องขออนุญาตด้วยครับ
อ๋อใช่ใบออกออกมาใหม่แล้วว่าต้องขออนุญาตถึงแม้จะเป็นเพื่อสุขภาพก็ต้องขอ
จะทำ ครับ ใช่ ทุกอย่างต้องขออนุญาตหมด
อ่ะแล้วถ้าเป็น TikTok อ่ะ
แล้วหมอต้องมีใบด้วยนะ
TikTok เขาบอกว่าแบ่งปัน
อ๋อหมอแบ่งปัน
เราต้องมีใบประกอบวิชาชีพไง
คำว่าแบ่งปันใช้ได้
หมอต้องมีใบแล้วด้วยร้อยห้าสิบก็มีแล้วใช่ไหมอาจารย์
แบ่งปันความรู้
ร้อยห้าสิบมีอยู่แล้วแต่ร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นนวดเพื่อสุขภาพ นะครับเป็นนวดเพื่อสุขภาพจะใช้บำบัดรักษาอาการอะไรไม่ได้
แต่ร้อยห้าสิบนี่เขาไม่ต้องมาสอบใบประกอบ
ไม่ต้องครับแค่อบรมผ่าน คือตอนนี้โรงเรียนที่ชัยภูมิจันทร์ก็ขอร้อยห้าสิบอยู่
อาจารย์อาจารย์ที่เนี่ยทำไมอาจารย์ไม่อเปิดร้อยห้าสิบ
สามารถเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราโอ้ทำยาก
เหรอคะ
มันจะต้องขออนุญาตเป็นโรงเรียนก่อนผ่านกระทรวงศึกษา
อ๋อ
กระทรวงศึกษาต้องมาทำละเอียดหมดเลยเหมือนกันก็มีโครงการอยู่จะทำนะครับร้อยห้าสิบ
ได้ ได้มีสาขาเรียน
ใช่ แต่พอเสร็จแล้วไม่พอนะพอผ่านศึกษาเป็นโรงเรียนไม่พอนะ จะต้องไปขอรับรองจากสบส สบสก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งเขาดูแลด้าน
ยุ่งยากเยอะเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาคุมเรื่องหมอนวดมาก นะครับ
ที่ตอกเส้นสีไพรเขาบอกเขาผ่านสปสอะไรแล้ว
อันนั้นเขาไปขอรับรอง นวดเพื่อสุขภาพโดยการตอกแต่เขาไปโอ้อวด
รู้เร็วเลย
บางทีเขาก็ไปพูดอย่าง
เป็นอาคารเป็นพระนะ <laughs> ออกออกหน้าต่าง